หมายศึกประดงเพลงแชมป์เงินล้านสู่เพลงสาวห้าครับ น้องปุยปิยนุชนะครับ นุจรีน้องหมวย
เมื่อสุริยา ฟ้าสางกระท่องริมทางสดใส ท่ามกลางกลุ่มหมอกเมฆไม้ ไม่มี ใครหมายมองหมิ่น มานั่งใจลอยคอยเฝ้า เมื่อมองดูดาวข้างฟ้า ก็เปรียบเหมือนเรา สาววิน อากาศสดชื่นตื่นแต่เช้า มานั่งดูดาว ร่วงดิน
สาวบ้านนอกคนหนึ่งที่มีอาชีพค้าขาย นี่คือน้องปุ๋ยปิยนุชนะครับ
ฉันเองชื่อว่าราตรีจ้ะ จริงๆแล้วฉันเนี่ยมีพี่ชายเขาคนหนึ่งชื่อว่าพี่ไอ้หม้อ พ่อและแม่ของฉันเสียชีวิตไปหมดแล้ว ก่อนที่พ่อแม่จะตายอะพี่ ก็ฝากไว้ว่าให้พี่ไอ้หม้อเนี่ยคอยดูแลคอยเลี้ยงฉันพอพ่อแม่ตายไปได้อาทิตย์เดียวมันทิ้งตังไว้ฉัน20 บาท
อุ้ยคนอย่างพี่หมอเนี่ยใช้ไม่ได้ หายหัวไปเป็นเดือนแล้วทิ้งตังค์ให้20 บาทตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ย
มันหายหัวไปเลย
ไม่เหลือสักบาทเลย
พี่ทำยังไงได้ล่ะเราคนจนเราก็เลยต้องเป็นแม่ค้าขายของอยู่ตามตลาดนะคะ นะคะ พี่
จ๋า
ตั้งแต่ที่พี่หม้อมันหายไปเนี่ยเรายังโชคดีนะ ที่เรามีพี่ชาตรีเพื่อนบ้านที่คอยช่วยเหลือเราเสมอ
ใช่พี่ชาตรีก็เป็นคนดี เที่ยวไล่เที่ยวคือเอาข้าวเอาปลามาให้ลาตรีทุกวัน
ชาตรีมหาราตรีคนที่ตัวเองรัก
พี่ลา ชาตรีคนดี
ใช่